ต้องกลับมาซ้ำอีกรอบกับบุฟเฟ่อาหารเกาหลีkim'sBBQ จ้า เริ่มจากเดินเข้าไปที่ร้านนะคะ นั่งโต๊ะเดิมอีกแล้วเรา
ที่เดิมเลยเหรอ
มารอบที่แล้วก็โต๊ะนี้ไม่รู้ติดใจอะไรนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเลือกอาหารเลย จะเป็นอาหารเกาหลีต่างๆนะคะ บอกว่าต๊อกบกกีอร่อยมาก ก็คืออร่อยทุกอย่างแหละ แล้วก็เปิดดูทุกอันจ้ะ แล้วก็ปิด แล้วก็ข้ามมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คือเขามีให้เลือกเยอะอะ แล้วก็นี้จะเป็นโซนเนื้อหมูที่เราจะต้องเอาไปย่างไปปิ้งกันนะคะ ถ้าจะเป็นเนื้ออื่นเราก็ต้องสั่งเพิ่มเอาเองนะ ไม่ได้รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงต่างๆ มีกิมจินะคะ อร่อยมาก หัวไชเท้าดองก็เยี่ยมเลย แล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะคะ มีทั้งหมด4ชนิดให้เราเลือกเนาะ ก็มีน้ำซุป2อย่าง นี่ก็ต่อด้วยโซนเครื่องดื่มนะคะ ก็เลือกเลยว่าจะทานอะไร เป็นน้ำ refill นะคะ 59 บาท มาถึงโต๊ะแล้วก็เริ่มจากการปิ้งค่ะ ปิ้งเข้าไปนะคะ บุฟเฟ่เขาเนี่ยจะหัวละ 299 บาทนะ มีเวลาให้ทาน1ชั่วโมงครึ่งนะคะ เปิดเวลา 11:30 ถึง 4 ทุ่มนะ เราก็จัดการห่อจ้ะ ห่อหมู กระเทียมก็คีบยากเหลือเกิน คือใช้ตะเกียบไม่เป็นแหละ เสร็จแล้วคีบพริกใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความแซ่บนิดนึง น้ำจิ้มเราชอบมากสองแบบนี้ก็คือน้ำจิ้มโคชูจังกับซัมจังรวมกัน ดูสิฉันจะยัดได้ไหม ยัดได้เท่าไหร่จ้ะ ได้เท่านี้แล้วจ้ะปากของฉัน อร่อยจริงค่ะ ก็มีของหวานนะ มีไอติมให้เลือก ก็จะเป็นบรรยากาศร้านนะคะ ลองมากินดูนะ ร้านkim'sBBQ อยู่ลาดพร้าว 101 นะคะ กินไม่หยุดค่ะดิฉัน เลิศ